สวัสดีครับมิตรรักและแฟนเพลงนะครับก็มาพบมาพ้อกันเป็นประจำนะครับทางช่องกลิ่นเกสรป่านะครับกับผู้ชายหน้าตาดีๆนะครับวันนี้ผมอยู่กับผู้ชายซึ่งไปศึกษาวิชาธรรมะมานะครับไปเรียนวิชาชีวิตมาสามปีหกเดือนนะครับ แม้ว่าวันเวลาจะล่วงเลยผ่านมานะครับจนเข้าสู่วัยชราซึ่ง ภาษาทั่วไปเขาเรียกว่าวัยไม้ใกล้ฝั่งแต่วันนี้ก็ยังมีหวังนะครับที่จะลุกขึ้นมาเพื่อเป็นบุคคลซึ่ง ไม่เคย ยอมและก็ไม่เคยแพ้แล้วก็ไม่เคยท้อนะครับสุขใจวัฒนะครับผู้ชายคนนี้หรือปรมาจารย์ โรเบิร์ตนะครับ
รู้เป็นสัตว์เนี่ย
พึ่งบ่เดี๋ยวนี้ถามอีหลี
นะ
พ่อพึ่งบ่
เว้ยเขาไม่ได้เห็นแต่ครั้งนี้ว่ะ
อย่านะอย่ามาเก่านะเห็นพึ่งหังใหญ่ๆบ่เอาโอ้มืออื่นบ่ได้มานำเด้อว่ะ
เต้ดูดิเออ
เอออย่าเก่าขนาดนั้นนะจะบอกว่าเออมืออื่นคอยจะไปหาหมอ
บ่เป็นบักตอ ข่อยบ่ได้บักตอไปหาหมอ อย่า
โอ้
เอาเงินเออ
ย่านแต่ว่าอันเห็นผึ่งหังใหญ่แล้วบ่เอา
อะไรเนี่ยนี่บอก เอาปืนไปขายแล้วหายจ้อยเขากินเบรกสามร้อยบ่ได้
เออ หาผึ่งจังไดสองมือบ่พอผึ่งจักหังโอ้ยแล้วก็บอกว่าเจ้าของเป็นเซียนเป็นเซียน โอ้ มันไกลได้นี่ที่คอยอันบ่เอามาเนี่ยเพราะหยังเพราะว่าขี้ข้านตะไคร้ก็เลยว่าเดี๋ยวจะกลับไปเอารถก่อนนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์อันโรเบิร์ตนะครับเราอันเซาเมียก่อนแล้วก็สิพาไปเบิ่งนะครับหังบ่ใหญ่ดอกครับก็ สมมาพระควรนะครับคิดว่าจังไดก็สิพอได้ยกสามร้อยบาทนะครับ
บ่อย
แต่ว่าอันน้ำทามันสิมีบ่นะครับหังมันสิขาวบ่นะครับเพราะว่าผึ่งหังเนี่ย ผมเห็นมันเอาน้ำเตโดนแล้วครับมันก็บิน
อันนี้ก็เห็นแต่โดนก็เป็นสองเดือนแล้ว
จิ้วจิ้วจิ้วแต่ว่า
หาบ่เห็นน่ะ
มันแม่นหังเดียวกันบ่นะครับแต่มันบ่ใหญ่ปานใดดอกครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะครับเออเดี๋ยวผมสิแปวรถก่อนแล้วก็สิไปอันเฮ็ดครบอยู่เลาะๆหั่นละครับเอาแล้วก็สิไปเบิ่งทั้งพูนอีกจัก มองนะครับจนว่าจะเว้นตกดินแล้วครับจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นะครับถึกใจก็กดกระดิ่งนะครับผมลงคลิปต่อไปก็จะได้ รับชมกันนะครับ หลังเที่ยก็อาจจะขึ้นเองนะครับอาจารย์โรเบิร์ตรถเฒ่าแล้วนะครับ กับ มีอันอยู่ตรงใดล่ะเนาะหังหนึ่งสองหังนะครับเออเราไปตีไม้ไว้ผมก็ว่าผู้ใดเนาะมาตีไม้ไว้กระจอกแท้
<laughs> ปวดแขนเลยว่ะแม่กูเอาไปตั้งสิบหกโล
ว่าเออ เออ ผมก็เคย
โอ
ลงคลิ้ปอยู่ครับหังนี่นะครับสองลังที่ว่าได้มาบักอัน สามสี่พันนั่นละเออครับจังไดเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ใต้ต้นครับผมไปครับไปไปเบิ้งพึ่งกอาจารย์เบิร์ด
นี่ใส่มันอยู่บ่อนแต่
ลูกพี่เบิร์ด
อยู่อยู่
เบิร์ดลุยเทิร์น หรือ เบิร์ดหน้าเปื่อย
เนี่ยมันเพิ่งมาเนี่ยเป็นว่าเป็นว่ามันเพิ่งมาอยู่นี่ถึงนั้นนี่ขันมาอยู่นี่
ยัง
อยู่ประมาณได้สักเดือนนี่
โอ้ยมันเป็นผึ่งไม้เท่านะขอยานเป็นผึ่งเก่า มันอยู่ต้นกระถินนรงน้อยนั่นไป บ่อายไผดอก ถึงว่าหังน้อยๆอย่าไปทายเลยอายเขาว่าเว้ยเจ้าของหาหังใหญ่บ่เห็น <laughs> จะมาคุย เออ หังซ้ำใดก็เอาไปก่อนละลูกพี่เบิร์ด
สนามฟุตบอลเลยวะ
เออ ใหญ่ซ้ำสนามฟุตบอลก็บ่เอาดอกเมียโทรมาแล้วจำได้บ่ <laughs> ที่ส่งเจ้าไปหาเราอยู่
ฮะ
อาจารย์ประดิษฐ์ เออ ครับอีกรอบหนึ่งนะครับ กินเกสรป่านะครับโดยพันพึ่งพุงตะซานประแดกนะครับผมตามอาจารย์เบิดขึ้นมา
ไม่เป็นผึ่งไหม
เอ้ยลูกเต็มเปี้ยอาจารย์เบิดเอ้ย
เดือดเนาะ
นี่ อาจารย์เบิดตาสวดหาพึ่งไม่เห็นนะ <laughs> โอ้หางสวยครับหางขาวครับ
โอ้ยมันผึ่งมา
น้ำมีว่าอาจารย์เบิด
เหรอ
น้ำมีบ่
นี่เป็นไง ไม่ได้เห็นบ่ ผึ่งมึงมาอยู่ที่หลังไปมาเนี่ยมองง่ายน่ะ
เออว่าสั่นบ่ อู้ลูกขาวงามขนาดเลยครับ อาจารย์เบิดขึ้นนะครับผมบันทึกภาพนะครับ
ขาววะ
ขาวเลยอาจารย์เบิด
หักด้วย เห็นปะ
งามขนาดน้อยอาจารย์เบิดเนาะ
ตอนนั้นก็เอา นี่ก็แบบนี้เบิดเลย ทางน้ำมันไม่ โอ้
คนคักน้ำบ่มีบ่อาจารย์เบิด
ทำได้การกำลังข้างกันล่ะ นี่จัด ปวดเลย ไปได้รู้ไหม
เออหักแน่เออ โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ไม่ตกมาใส่หัวกัน <laughs> อาจารย์เบิดดิ ครับโอ้ น้ำ หน่อยๆครับ อาจารย์เบิดครบมาให้ข่อยไหม
นะ
ครบยื่นมาให้ข่อย
วัน ผมจะเอา เป็นไร
ย่านพึ่งนี่เจ้าเออตัดเลย งามขนาดครับ
โอ้ยปวดตายหาเลย
คนดีเนาะ โอ้ยพึ่งลูกดำน้อยนึงเลยนะ
เออ
นี่เบิดแผ่นเลยบ่จานเบิด
เออ
จัดเบิดแผ่นเลยบ่
เออ
นี่สู้ห้าหน่อยสิจานเบิด
เหรอ
<laughs> โอ้ยเมาควนแล้ว อีหยังอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> พี่เบิด อย่าให้มานั่นข่อยนะอย่าให้ตอดข่อยนะ
โอ้ไม่เป็นไรเลย
นี่จานเบิดนะครับเบิ้งไว้ครับเสียนถังนะเบิ้งแล้วเลย นะครับนี่ <laughs> เสียนย่าม เสียนถุง โอ้ยน้ำหน่อยเนาะจานเบิดเนาะ
ตัวที่ บอกท่านผู้ชมหลบขวดเดียวว่าสิ
เฮ้ยถึงขวดดอกเยี่ยวตัวเขา
เอาถือดิ
เออส่งมาให้กันถืออีกอะมันแม่นแนวบ่ปล่อย
เอาเด้อ
โอ้ย ไฟเด้มันผึ่งตอดโอ้ย
เดี๋ยวนะ
ไฟมันตกมันเหียใส่ข่อย ที่ไปกวดนะอย่างมือกวดก็ได้ตัว เบิดหน้าเปล่า
ไปไป
โอ้
โอ้
ไม่ยังล่ะ
มันสิไม่อีหยัง
เบิดหน้าเปื่อย นะครับโอ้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 อย่ามาตอดกันครับลูกพี่ ถ้าตอดได้เสาไทยเลยโอ้โหสิจอดละ เฮ้ยตอด
โอ้พอปวด
โอ้โหขวดว่าจันเบิด
ฮะ
โอ้โหขวดเนาะ
ไปไหม
ทำอย่างเนาะ อืมจะลูกก็พอได้อยู่ครับ
สดเนาะ นี่
อืม
เราต้องเอาแบบนี้สิ
อืมนี่
จีจีจี
ดำดำเนี่ย
เนี่ย ฮะ
เอ๊ะดำดำน่ะน้อยนึงอ่ะนะพอตัดออกรับรองนั่นแหละ
เออไหนบ่เป็นหยังบ่เป็น เออบ่เป็นหยัง
ตัวนั่นแหละตัวที่ใหญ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 ่
หาขากันนี่ลง เออนี่พอ เอ้ยหน้าส้นหางใหญ่ๆวางไปแม่งใส่
ไปครับไปป้าตัวไปจานเบิด